เบิ่งครับมื้อนี้สิมันคือมื้อวานบ่รอบหลังแรกครับหลังแรก นั่นโอ้ได้การครับมื้อนี้ หลังแรกแข้งมัน หลังนี้ เยอะกว่าว่านครับตัวนี้ โอ้ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก มาลุ้นกันต่อครับว่าหลังที่สองสิมานบ่ ว่านนี่ มานอยู่ครับหลังนี่ หลังที่สองเบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งผลงาน เสือนอนกิน โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ เห็นบ่ครับเห็นบ่ กับมันกันยังอยู่เด้ นั่น ฮ่าแก้วแล้วครับมื้อนี้ ชมครับชมผลงาน ปลาคอสองตัวตายเบิด ดังแรกหลายๆกว่า อย่าปลาแล้วมาลุ้นบ่วงต่อครับ โอ้ ลากมาไกลเถอะวะ ลากมาไกลเถอะวะ มาดีครับวันนี้มาดีครับ พี่หนูใหญ่กว่าเก่ามื้อนี้ เขียวเขียวเขียว สรุปผลงานมื้อนี้ครับ